แม่งนี่มันในหนังปะเนี่ย คือเราก็รีบอ่ะ แล้วเจอหมา หมา3ตัว
สวัสดีค่ะ พบกับ howtoดู เช่นเคยนะคะ ป๊อกแป๊กนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยววิวพอยท์ที่เกาะพีพีกันค่ะ จะเป็นยังไงงั้นไปดูกันเลย
เดินนะทุกคน ตอนนี้ประมาณ 5:22 ทางเดินนะ มันจะมี2ทางตรงนี้มันเป็นทางแบบว่าเป็นทางลาด แต่อีกทางมันจะเป็นบันได เราก็เลือกไปทางลาดจ้า เนี่ยเริ่มมีไฟละ เมื่อกี้คือไม่มี แล้วก็ความเหนื่อยก็เริ่มมาเยือนแล้ว เริ่มสัมผัสได้แล้ว 2 โลครึ่งของเรากับการขึ้นวิวพอยต์นี้ และที่สำคัญคือแบบเมื่อคืนอะพี่โดมบอกว่าฝนตกใช่ไหม แล้วแบบดาวสวยมาก ท้องฟ้าใสแบบ ไม่รู้ว่ากล้องมันจะเห็นไหมนะ เดี๋ยวเราให้ดู
ไม่เห็นหรอกแสงข้างนอกมันเยอะ ถ้าข้างบนน่าจะมืด
มันมองไม่เห็นอะ มันมองไม่เห็นอะ แต่แบบดีมากอะ คือฟ้าใสแล้วก็มันแบบเห็นดาวแบบ
ดาวเหนือสว่างกับหลอดไฟอะ
สวยมากอะ แบบดาวเห็นทุกดาวอะ มีกี่ดาวเห็นหมดอะ ก็มีเพื่อนร่วมทางตัวใหม่ เมื่อกี้เดินเดินแล้วนางมาดมขา ตกใจหมดเลย ยิ่งเดินมามืดๆอยู่ เดี๋ยวให้ดูนางน่ารักมาก ไม่ คือไม่ได้มีแค่แมวนะเกาะพีพีน้อนหมาก็มีใช่ไหม แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งเล่นก่อน ไม่อยากเสียพลังงานมากกว่านี้ หาวใช่ไหม หาวใช่ไหมคะ หนูจะไปขึ้นวิวพอยต์ด้วยใช่ไหม หนูจะขึ้นวิวพอยต์ด้วยเหรอคะ มองไม่เห็น
โอ้ไปจริง
เรามีไกด์ประจำถิ่น เมื่อวานคือเห็นนางแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้ทักทายเท่าไหร่ วันนี้นางก็มาเป็นไกด์เลย สวัสดีครับ อ๋อสงสัยใกล้ปวดฉี่ ให้ใกล้ฉี่ก่อน ทางก็ ประมาณนี้เลย หอบแล้วจ้ะ
ทุกคนคือตอนนี้มันไม่มีไฟแล้ว พี่ดวงฉายตรงป้ายหน่อย เนี่ย เห็นไหม เฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ จุดชมวิว 2,000 โอ้ยหมู่บ้าน 2,000 นิดๆ100
2,000 เมตรนะจ๊ะ
2,000 เมตร 2 โล เฮ้ยใช่ระวังเหยียบอึ่งอ่างนะ แล้วคือมันทางมันมืดมากทุกคน เหนื่อยมากเราไม่ไหวแล้วเราก็เลยขอพี่โดงกับ ชายพักก่อน ดูทางที่เราเดินมาเมื่อกี้ เหนื่อยมาก ขอพักก่อนแป๊บนึงจะเป็นลม เดี๋ยวพักก่อนนะ เดี๋ยวเรามาถ่ายต่อสุดคือเดินหลง เดี๋ยวมันมีอีกทางนึงเราอ่ะนึกว่าทางนั้นมันเป็นแบบเขาเขียนว่าวิวพอยต์2ไง ก็นึกว่าแบบมันเป็นอีกจุดหนึ่งแต่เราอยากไปจุดที่มันสูงกว่าแล้วก็เลยขึ้นมาสูงกว่าเป็นไงล่ะ พิษ เดินกลับไปไหม จะทันไหมวะเนี่ย จะทันพระอาทิตย์ขึ้นไหมเนี่ย แล้วทางนู้นคือแบบมืดมาก เดี๋ยวเราให้ดูใกล้จะถึงแล้วแต่นะ เนี่ย พี่โด่งขอไฟฉายตรง point หน่อยตรงซ้ายนั่นอ่ะ นี่ค่ะมันจะเขียนว่า
เนี่ยแล้วก็มี
พีพีวิวพอยต์2ทางนี้ เมื่อกี้คือไปปุ๊บ
เนี่ยป้ายชัด
เขาให้เลี้ยวกลับเลย
เจนเลย
วิวพอยต์3ไปทางนี้มันมีหลายจุดแสดงว่ามันมีหลายจุดแต่เราอยากไปไอ้ตรงนั้นตรงที่มันเป็นทะเลแหวกอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ทะเล
เราต้องเชื่อป้ายใหญ่
ไอ้ตรงที่ มีอ่าวสองอ่าวชนกัน
ป้ายใหญ่อะมันชี้มาทางนี้
ทุกคนพอเดินมาได้สักพักคือมันจะเป็นทางแบบนี้แล้ว มันต้องแบบอาศัย ไฟฉายอย่างรุนแรงไม่งั้นสะดุดหัวแตกแน่ แล้วก็พบในการเดินของวันนี้นะคะรองเท้าค่ะ รองเท้ามี เต็มข้อ ต้องเดินระวังนิดนึงนะ เริ่มเป็นทราย เหมือนข้างหน้าจะเป็นคอนกรีตแล้วมั้ง ต้องเดินระวังเดินดีๆเปิดไฟฉายแนะนำว่า
ยังไงนะ
ให้ เอาไฟฉายมาด้วย
เดินขอบเดินขอบเดินขอบเดิน
ทุกคนตอนนี้เดินมาประมาณ2 โลแล้ว คือแบบทางมันไม่ได้ทางเป็นปกติเราเดินแบบมันมี2อันไงเราเดินทางให้มันเป็นทางลาดเนาะ จะ adventure นิดนึง แล้วก็อีก ประมาณ18 นาทีเราจะ พระอาทิตย์จะขึ้น อีก18 นาทีพระอาทิตย์จะขึ้นเราจะทันไหมอีกประมาณ500 เมตร ซึ่งตอนนี้ก็เหนื่อยเหลือเกิน พักตลอดทางเลยจ้ะ
แม่งนี่มันในหนังปะเนี่ย คือเราก็รีบอ่ะ แล้วเจอหมา หมา3ตัว คุณพระ ให้มันดมก่อนแล้วกัน
ไม่ได้กลัวนะ
กูไปได้ไหมเนี่ย เราเดินมาถูกปะวะ โอ้โอเรามาดี เรามาดี เออ เรามาดี ใจดีสู้เสือเด้อ โอ้โหตอนนี้นิ่งเลยนะแต่แบบว่าฉันไม่กลัวแต่ ในใจนี่คือแบบว่าวิ่ง4x8ไปแล้วจ้ะ เออใช้ได้ผลนะ ยิ่งรีบอยู่ โอ้โหพี่เขาน่ากลัวมากโอ้โห โอ้โห เหมือนมันจับความรู้สึกได้ว่าอีฉันกลัวค่ะ นิ่งเข้าไว้พวกนิ่งเข้าไว้ แม่ เห่าตลอดทาง เขาต้อนรับเราแหละ โอ้ กะว่าจะไปถ่ายตรงวิวพอยต์เป็นไงล่ะเจอเจ้าถิ่น แวะแป๊บ ไปต่อค่ะ เราถึงวิวพอยต์2แล้วนะคะ จุดวิวพอยต์2ที่พีพีก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็ปกติแล้วอ่ะ เขาไม่ขึ้นวิวพอยต์ตอนช่วงเช้ากันนะคะทุกคนเขาขึ้นตอนพระอาทิตย์ตกกัน ทำไมรู้ไหม เพราะว่าพระอาทิตย์อ่ะมันอยู่ฝั่งนู้น นั่นแหละ คือเหตุผลที่เขาไม่ขึ้นช่วงเช้า เพราะว่าเวลาตกอ่ะมันจะมาตรงนี้ ก็จะได้เห็นแบบชัดเจนแล้วก็สวยเนาะ ค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สำหรับใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องได้เลย แล้วก็มาดูกันว่า คลิปหน้าแป๊กจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบกลับไปที่โรงแรมแล้วก็พักผ่อนไม่ไหวแล้วจ้า บ๊ายบาย ทุกคนอยากจะบอกว่า เรากลับอีกทางใช่ปะที่ว่าทางที่มันเป็นทาง บันไดอะ ที่เราบอกตอนต้นคลิปอะ ทางดีมากทุกคน ดูดิเห็นปะ ทางดีมาก แนะนำว่าถ้าสมมติว่า ใครอยากจะ สบายหน่อย ก็ให้มาทางนี้ แต่ถ้าอยากลำบาก ก็เชิญทางเราได้เลย ลำบากและงงด้วยงงแล้วก็เหมือนหลงด้วยเดินแล้วก็กูหลงปะวะอะไรเงี้ยตลอดเวลา นะจ๊ะ บ๊าย